ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเชียงใหม่ครับผมเชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงใหม่ครับผมเชียงรายเชียงใหม่ครับผม เที่ยวนี้5 โมงเนาะไปไหนพี่ เชียงใหม่หรืออุบล เชียงใหม่เชียงใหม่ครับเชียงใหม่โอ้ขยันขันแข็ง เชียงใหม่เชียงรายนครชัยแอร์ครับผมเชียงใหม่เชียงราย ไปกินลิ้นจี่เชียงใหม่ช่วงนี้ลิ้นจี่ออกแล้วเชียงใหม่ โอ้ลูกค้าเยอะครับผม จากสุรินทร์ไปเชียงใหม่ครับไปกินลิ้นจี่ผมนะครับผม ผมมีสวนลิ้นจี่เด้อโอ้กระเป๋าเต็มเลย
ภาษาในรูปใช่ไหมคะใช่
เชียงใหม่ครับผมรถเชียงใหม่จริงๆครับผมแต่ช่องใหม่ซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ ตามมาตามมานครชัยครับผมไปเชียงใหม่ครับผม รอบนี้เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่หนูเชียงใหม่ใช่ไหม
เชียงรายค่ะ
โอ้ยเชียงรายก็ไปเชียงใหม่ก็มีไปหมดแหละ โอ้ขยันมากพนักงาน น่าให้2 แรง3 แรง4 แรง5 แรง เอาแม่แรงไปก่อนเด้อ ขยันจังเลย
ข้าวสารเดี๋ยวข้าวสารขอบคุณนะคะ
ฝนตกฝนตกเลยนะโอ้น่าสงสาร เห็นผู้หญิงไม่ได้อดสงสารอีกแล้ว นครชัยแอร์ผมเที่ยวนี้ไปเชียงรายเนาะเชียงรายเชียงใหม่ กับช่องใหม่ซิวสุรินทร์ไทยแลนด์ผมจะพาไปดูสวนลิ้นจี่ที่เชียงใหม่ผมมีสวนลิ้นจี่อยู่ ตามมาเลยครับผมตามมาตามมา ผู้โดยสารนั่งสบายเลยเชียงใหม่เชียงรายเด้อ กับนครชัยแอร์ผมโทรสายด่วนนั่นก็1490นั่นแหละเชียงใหม่เชียงราย โอ้ยพนักงาน ทำงานหนักมาก โอ้ยนอ
ค่ะเดี๋ยวว่าเป็นการโพส
ทำงานเห็นไหม มืออาชีพนครชัยแอร์เขาลูกค้าเขาเยอะ ลูกค้าเยอะ นครชัยแอร์ส่งกำลังใจให้นครชัยแอร์ไปเชียงใหม่เชียงรายครับผม เชียงใหม่เชียงรายไปเที่ยวเชียงใหม่เนาะช่วงนี้ลิ้นจี่ออกแล้ว
หมดแล้วค่ะ
เต็มไหมครับเต็มไหม
เต็มค่ะ
โอ้ดีจังเลยนครชัยมีเจ้าเดียวที่เต็มอยู่ลูกค้าเยอะ นครชัยนี่แบบสายเดียวด้วย มีเจ้าเดียวด้วย ครองใจมหาชน ขวัญใจมหาชน เต็มครับผมนครชัยเต็มไปเชียงใหม่เชียงราย ลูกค้าก็เยอะผม วันนี้ก็จะพาไปกินลิ้นจี่เด้อลิ้นจี่ ไปสวนลิ้นจี่ เชียงใหม่ครับผมไปเชียงใหม่เชียงรายเด้อตามมาตามมาครับผม วันนี้มาดูแล้วเนี่ยเที่ยวนี้ เที่ยว5:20เนาะจากสุรินทร์ครับผม นครชัยแอร์ไปเชียงใหม่เชียงราย โทรสอบถามข้อมูลก็1อะไรเนาะสายด่วน1624ครับผมนครชัยแอร์1624เนาะการเดินทางทั่วประเทศครับผมนครชัยแอร์ วันนี้มาก่อนนครชัยแอร์ครับผมขวัญใจมหาชน กับนครชัยแอร์ ทำงานหนักมากครับผมพนักงาน ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องใหม่ซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ตามมาตามมาไปกินลิ้นจี่กับช่องใหม่ซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ครับผม ความหมายจะพาไปเชียงใหม่ไปกินลิ้นจี่เด้อตามไปกินลิ้นจี่กันด้วยเด้อมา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  ขอบคุณนะครับที่รับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องมาใหม่ซิลสุรินไทยแลนด์ด้วยนะครับ bye bye see you again next time next โอเค bye bye ไปแล้วไปแล้ว ผู้โดยสารขึ้นครบแล้วครับผมก็เดินทางครับผมไปเชียงใหม่เชียงรายเนาะ โอ้ไปเกิดมาผมยังไม่เคยไปเชียงใหม่เชียงรายเลยเด้อตามผมมาผมจะพาไปเที่ยวกินสวนลิ้นจี่ <laughs> กับช่องใหม่ซิลสุรินไทยแลนด์ ไปแล้วไปแล้ว เที่ยวนี้เต็มครับผมไปเชียงใหม่เชียงรายเยอะมาก เกิดมายังไม่เคยไปเลยอยากไปจังเลย โอ้ย